เป็นไงบ้างกับการ
กับงานแฟน
มาดูแฟชั่นโชว์
โชว์ชั้น 15
ครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากครับผม
เออ
เขาจัดเต็มมาก เรารู้สึกว่า โชว์แต่ละโชว์เนี่ยมันครีเอทีฟแล้วผมรู้สึกว่าดูเพลินมากเรารู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วครับผม
แล้วไบเบิ้ล summer ยังไงลูกวันนี้
วันนี้เหรอครับผมวันนี้ผมใส่ช็อต
อ๋อ
ครับผม Giordano Italiano ครับผม Spring Summer Collection
อ่า
ไม่งั้นถ้าถามถึง summer ในความคิดเรามันต้องเป็นชุดแบบไหน
ของเราของผมใช่ไหมครับผม summer ของผมก็อะไรก็ได้ที่สบายครับผม
เออ
ใส่แล้วรู้สึกสบายมั่นใจ
ชอบหนึ่งชิ้นสองชิ้นหรือสามชิ้นครับ
น้อยชิ้นไหม
กี่ชิ้นกี่ชิ้น
น้อยชิ้น
อ่
อ๋อ
น้อยชิ้น
จำนวนหนึ่ง
า
มากกว่าหนึ่งก็ได้
อ๋อ
หรือว่าน้อยชิ้นเหมือน teaser เมื่อวาน
โอ้
อ๋อ teaser เมื่อวานน้อยชิ้นสุดๆ
น้อยชิ้นนะผมแต่ว่า
มันกี่ชิ้นนี่มันกี่ชิ้นนับให้พี่หน่อย
ชิ้นเดียวผม
โอ้
เห็นตัวอย่าง MV แล้วเป็นไงบ้างครับไอ้ย MV teaser
วี ทีเซอร์
teaser
teaser
เสียทรงเลยเนี่ย
ก็รู้สึกเขิน
เออ
เราก็ตื่นเต้นครับผม
อ่า จ้ะ
ตอนเขาบีบมาเขาบีบมายังไงบ้างเขาบีบมายังไงบ้าง
เขิน
อ๋อก็ <laughs> โอเค
เอาเราเขาบีบยังไงมาบ้าง
เขาก็บีฟมาว่าคือผมเราได้ทำ เริ่มทำเวิร์กช็อป
ค่ะ
ก็คือผมทำตาม character ของตัวละครตัวนั้นเลยครับผม
อ่า
อ่า
แล้วก็เขินเพราะอะไร
เออมันเขินเพราะอะไรเพราะจริงๆแล้วเราก็
มัน ธรรมชาติอยู่แล้วไหม
หรือว่ามันเขินตรงในนาทีที่
อ๋อ
0.1
เออ
ที่มันเริ่มอ่ะ
ผมว่าก็โดยธรรมชาติของมันก็ต้องเขินอยู่แล้วผม
จริงๆทราบไหมครับว่าเขาจะเอาซีนนั้นเป็นตัวเปิดเลยหรือเห็นพอทุกคน
ก็ รู้อยู่แล้วผมว่าเขาจะเอา
อ๋อ
ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ stand
ก็
แสดงว่ายืนยันว่าไม่ใช่ stand-in
ไม่ใช่
ไบเบิ้ลตัวจริง
ตัวจริงใช่
อ๋อ
แต่มันก็จะทำให้คนดูคาดหวังว่าการันตีความแบบแซ่บหรืออะไรอย่างเงี้ย
ความแซ่บความ
ผมคิดว่าเขาจะสามารถเห็นความเซ็กซี่ครับผมความ
อ่
เออ
เซ็กซี่ความ
า
mood and tone มันจะเป็นประมาณนี้
อ่า
จะมีความ cool มีความละมุนนิดนึงครับผม
จ้ะ
แต่ว่าเปิดตัวเมื่อวานเนี่ยทำ
ใช่
ยอดใน X อ่ะทั้งเวียดนามแล้วก็ไทยทั้งประเทศไทยอันดับหนึ่ง
ใช่ผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆ
เออ
ที่ให้การตอบรับอย่างดีมากเลยเพราะ
เออ
รู้สึกแบบว่า energy เนี่ยคือมันหาได้ไม่ได้มันหาได้ที่ไหนไม่ได้เลยผมแล้วก็รู้สึกดีใจกับตื่นเต้นมากๆเลยผมที่
เออ
ได้เช็ค feedback ด้วยตัวเองไหมครับ
ได้เช็คครับผมได้เช็ค
มันแบบปริ่มใจปลื้มใจเนาะ
รู้สึกเหมือนเราแบบมีแบบพลังฮึบขึ้นมาเลย
เออ
มันไม่ได้เหมือนมันห่างไปสักพักหนึ่งกับว่ากระแสของเราเลยอย่างเงี้ยเออ
จะพูดได้ว่าแบบเราเหมือนแฟนคลับเขามีกำลังใจมาก
อ่า
กับ
ตอนแรกกังวลไหมคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมาแล้วแล้วพอต้องเปิด
คือเราก่อนที่เราจะเริ่ม เราคิดหนักมากเลยผมทั้งพี่ปอนคือผมรู้มาสักพักแล้วแหละว่าจะเป็นพี่เจต
ค่ะ
คือเราเจอกันเราคุยกันพี่ปอนเนี่ยเขาเจอพี่เจตหลายรอบเลยก่อนที่เขาจะตัดสินใจ
อ๋อ อ่ะ
ครับผมแล้วเรื่องบทเนี่ยเรื่องบทที่เราแก้เราเกลากันหลายรอบทั้งหมอแซมครูหนิงครูบัว เขาละเอียดมากเลยผมก่อนที่จะแบบว่าตัดสินใจโอเคจะเป็นพี่เจตนะซึ่งผมยินดีมากเลยเพราะว่าพี่เจตเขาเป็นคน
เออ
cool มาก แล้วเขาเป็นคนที่มี passion ในด้านการแสดง
อ่า
แล้วผมรู้สึกว่าผมเนี่ยโชคดีที่ได้ทำงานร่วมกับคนที่ มีประสบการณ์แล้วสามารถสอนผม
ครับ อ่า
แสดงว่าได้เวิร์กช็อปกันมาพักหนึ่งแล้ว
เริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วครับผม
อ่า
แปลว่าก่อนที่จะปล่อยออกมาคือเราก็มีการทำการบ้านอย่างหนักก่อนที่จะ
มี
ใช่ครับผมใช่
อย่างกระแสที่ออกมาคนก็แบบว่าไบเบิลทำถึง หลังจากนี้จะถึงกว่านี้อีกไหม
เออมันจะดึกกว่านี้ไหมเออ
คือ ก็ไม่อยากให้ใครผิดหวังครับแต่ว่าก็จะ
ไม่เมื่อวัน
<laughs>
คนดูเธอหลายรอบมากเลยนะ มันไม่จบอ่ะทีเดียวมันไม่จบอ่ะมันยาวเหลือเกินอะไรเงี้ย
รับปากว่าจะทำเต็มที่ครับผม
เอออ่ะกับพี่
ต้องถามโพนิดนึงค่ะหลายคนแซวว่าเจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
เจดไบเบิลหรือไบเบิลเจด
อันนี้ผม
สามารถ spoil ได้ไหมคะ
พูดได้เลยว่าเรื่องนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ครับผม
อ่
เออ
ก็อยากให้ทุกคนสนุกไปด้วยกัน
า จ้า
เออ
แล้วผมกับพี่เจตก็จะสัญญาว่าจะทำเต็มที่ในซีรีส์เราแล้วก็
เออ
อยากให้ทุกคนแบบว่ารู้สึกอะไรก็สบายใจแบบนั้นนะครับผม
แต่โปสเตอร์ออกมาดูท่าทางจะเป็นแบบ
คือแล้วแต่ว่าจะตีความยังไงเลยครับผม
อนุญาตเลยอิสระ
อนุญาตเลยครับผมครับผม
อ่า
จะเอาตรงไว้ตรงไหนก็ได้
เอาที่สนุกเลยครับผม
เอ
แต่จริงๆ
อ
ซึ่งพอได้รู้จักกับเจเขาเป็นคนยังไงสามารถเคมีเข้ากันไหมคะ
เส้นของ
คือเขาเป็นเหมือน ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคน cool มาก
เออ
เขาเป็นคน cool เราพูดเรามีหลายอย่างที่เราชอบที่คล้ายกันเราชอบแบบรถนาฬิกากีฬาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นคนที่ เขามี passion สูง
อ่า
แล้วผมรู้สึกได้ถึงว่าเขาจริงใจกับการทำงานเขา
เออ
professional มาก
ค่ะ
ผมรู้สึกว่าอยากที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรือว่าอยากที่จะเรียนรู้ไม่ว่าเขาจะมีอะไรที่จะสอนผมอยากจะทำงาน
หลายคนเห็นแค่นี้ก็จินตนาการไปไกลละว่าเอ้ยแล้วเขาเข้าซีน love scene กันจริงๆยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆยังไม่ถึงจุดนั้นครับผมแต่ว่า ผมเชื่อว่าทีมที่เราทำงานร่วมกันนะเขา professional อยู่แล้วครับผมไม่ห่วงเรื่องนี้แล้ว
เออ
หลังจากนี้ FC จะรอนานไหมครับไบเบิล
เร็วๆนี้เราจะมีแถลงข่าวผมแล้วก็ราย
อ่า
อ่า
ละเอียดทุกอย่างผมสัญญาว่าเดี๋ยวจะแจกแจงให้หมดเลย
อ่า
แล้วแถลงข่าวมันจะมีอะไรเพิ่มเติมให้เราได้เห็นอีกไหม
อ่าฝาก
แน่นอน
แถลงข่าวเลยไหม ว้ายพี่ปิ๊ก
ใส่ชุดได้ดี
ใส่ที่แถลงข่าวเลย
ไม่น่าจะได้
ไม่แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือหุ่นเนี่ยมันต้องเป๊ะตลอดเวลาเลยเปล่า
อ๋อใช่ครับผมใช่คือจริงๆเราอยากพูดว่าคุณใน teaser มีการพัฒนาจากกว่านี้อีก
เออเออเออ
คือเราไม่ หยุดเลยผม
เออ
ทั้งผมกับพี่เจต
จ้ะ
เราซีเรียสกับการสร้างภาพตัวละครมากและเราอยากจริงใจกับตัวละครครับผม
จ้ะ
เออ
ไม่งั้นพี่ถามเหมือนกันฉาก NC เราต้องมีแนะนำพี่เจตไหมเพราะว่าพี่เจตเขาเป็นน้องใหม่ในวงการนี้
ใช่
จริง ๆ อย่างที่ผมบอกเขาเป็นมืออาชีพ แทบจะไม่ต้องมีคำแนะนำอะไรแล้วผม
เออ
คือมันเป็นเรื่องของอารมณ์กับตัวละคร
อืม
ซึ่งถ้าแบบเราทำการบ้านมาดีแล้ว ไม่ต้องมีอะไรต้องห่วง
เต็มร้อยความเรียวกับความทำถึงอ่ะมันกี่เปอร์เซ็นต์ลูก
ไม่กล้าที่จะการันตีอะไรก็เอาเป็นเกิน 90 แล้วกันนะผม
โอ
อ่า
้
ฝากหน่อยลูกฝากให้ติดตามกันรอ
ครับผมก็ซีรีส์ของผมชื่อ4 minutes นะผมก็ แสดงนำโดยผมกับพี่เจต แล้วอยากให้ทุกคนติดตามดูเร็วๆนี้จะมีแถลงข่าวผมก็ขอบคุณที่ให้ คือแบบ
support
ให้ support ดีมากเลยผมอยากแบบเกือบจะพูดไม่ออกเลยเพราะว่า คือไม่เคยคิดว่าจะมีแบบว่า feedback ดีขนาดนี้ก็อยากขอบคุณจริงๆ
เย้ขอบคุณครับ
โอเค
พูดไทยเก่งขึ้นเยอะเลยเนี่ย
ไม่แสดงว่า ไม่เอาแมวไปเลี้ยงกันแล้วเหรอ
ก็คือไม่ต้องเลี้ยงแมวแล้ว
อันนี้ อาจจะ
อ่า แมวเขาเป็น